สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่น รู้ก่อนออกกับเลขเด็ด2ตัวล่างกับ2สูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหน่วยบนบวกหลักหมื่น3ครั้งบวก10ล่างและบวก7คงที่ค่ะ สูตรที่2ค่ะจะเป็นหน่วยบนบวกกัน2ครั้งบวก10ล่างบวกหลักร้อย บวก10บน และบวก3คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่ๆหัวเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบหยอกกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะส่วนไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะก็จะได้เป็น4บวก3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 และบวก7คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น23ค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข3นะคะ สูตรที่2ค่ะจะได้เป็น4บวก4บวก3บวก0บวก4และบวก3คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น18ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข8นะคะและเลขเด็ด2ตัวล่างในสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือ38ค่ะสูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วถึง5งวดติดๆด้วยกันเลยทีเดียวนะคะยังไงทุกคนก็ลองไปคำนวณย้อนหลังดูกันได้นะคะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ด2ตัวล่างรู้ก่อนออกในงวดที่1ธันวาคม 2567 ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะก็จะได้เป็น1บวก8บวก8บวก8บวก3และบวก7คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น35ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข5ค่ะส่วนที่2ค่ะจะได้เป็น1บวก1บวก3บวก2บวก2และบวก3คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น12ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข2ค่ะและเลขเด็ด2ตัวล่างแนวทางในการเลือกซื้อในงวดที่1ธันวาคม 2567 ตัวเลขที่เราคำนวณได้นั่นคือ52ค่ะแต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น25ค่ะตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนเรียสลับตัวคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนได้ตามร่วมกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย